ยิ้มหวานไปเลยค่ะ
ยิ้มหวานครับผมยิ้มหวานไปเลยครับ
อ่ะอ่ะยิ้มหวานไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่อยๆนะฮะพี่เพชร
ครับผม
อ่า
เข้าประเด็นเลยค่ะ
โดนไม่เบาไม่น้อยกว่าคนอื่นอยู่แล้วฮะ
อ่า
เอาเหรอเอาเหรอ
สามสองหนึ่ง
โอเค
อ่ะหัวใจ
อ่ะเปิดตัว
ฮะ
เรียบร้อย
เปิดตัวแล้วนะฮะ
แฟนใหม่
เอ่ออย่าเรียกว่าเปิดตัวเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเปิดตัวต้อง
เออ เปิดแขน
ต้องต้องเห็นต้อง
เปิดแค่
ต้องเห็นหน้า
ต้อง เออใช่
อันนี้เห็นแค่แขนก็คือไปเปิดแขน
เห็นเห็นไปครึ่งหนึ่ง
อ่า
อ่าเปิดอ๋อเปิดครึ่งตัวเหรอ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครึ่งหน้าครึ่งหน้า
อะไรที่ทำให้ยังไม่เปิดเต็มเต็มขนาดนั้นคะ
เออ อืม
เออศึกษากันอยู่ครับตอบแบบดาราเลย
โอ้โห
กำลังศึกษากันอยู่เฉย
เออ
เอาจริงไม่ได้ยังไม่ได้มีสถานะเป็นแฟนยังไม่ได้ขยับ
ๆใช่เออใช่ใช่ศึกษากันอยู่ศึกษากันอยู่
อ๋อ
แต่ปกติถ้าเกิดศึกษาจะไม่ค่อยเปิดขนาดนี้นะคะ
เออ
เออวันนั้น
แสดงว่าเขาพิเศษจริง
มันต้องมีมันต้องมีมาตรฐานอะไร
วันนั้น
เมาเหรอ
สักอย่าง
นั่นสิ
เออ
วันนั้นก็
ยังไง
เออวันนั้นก็ตั้งใจลงนั่นแหละ
เออ
เออ
อ่าวันนั้นก็เราก็ตั้งใจลงนั่นแหละ
มันความรักมันอัดอั้นจนมันแบบพรั่งพรูมันต้องต้องโพสต์หรือยังไงพี่เพชร
เออมันจะต้อง
อืมคือเหมือนกับเราเป็นคนสาธารณะ
ฮะ
เออบางครั้งแบบเออเคยไหมเวลาเราคบกับใครสักคนแล้วเขาก็ซ่อนเราไว้
อ่า
ไม่เคยฮะ
เคยไหมแบบ
ยังไม่เคยมีสักคน
หมายหมายถึงแบบว่าบางหมายถึงว่าแบบอ่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เงี้ยเวลาเวลาเราคุยกับใครมาตั้งนานแต่เขาไม่เคยลงรูปกับเราเลย
เออ เออ ไม่ เออไม่เปิดเผย
ไม่คุเออทำเหมือนเราไม่มีตัวตนอะไรเงี้ยอาจจะมีฝั่งหนึ่งที่รู้สึกเสียใจหรือน้อยอกน้อยใจอะไรแบบนี้
อืม อืม
คือณตอนนั้นคืออารมณ์นี้
เออ เออเราเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าแบบคุยคุยอยู่เนี่ยเฮ้ยเราโอเคนะที่แบบที่แบบจะมาอยู่ใน story เราอะเราโอเค
อ่
อืม
เออถ้าเกิดแบบไม่งั้นเขาก็จะดูเหมือนไม่ให้เกียรติกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
า
ๆแสดงว่านี่ก็แคร์
เหมือนกัน
เออ
ความรู้สึกเขามากๆเลยใช่ไหมคะ
หรือเขาเงาะหรือ
อ๋อคุยกับใครก็แคร์ทุกคนแหละครับ
ไอ้
เออ
เขางอนหรือว่าเราอยากลงเอง
เฮ้ยเขาไม่งอนเลยเพราะว่าอ่ามันมันมีจุดพีค
อืม
ตอนแรกอะลงคิดว่าจะดีใจ
อืม
อ่าสรุปคือตื่นมาเป็นข่าวร้องไห้เลยน้องเขาอะ
เอ้า
อ้าว
อ๋อน้องเขาอยู่นอกวงการอะเนาะ
ร้องไห้ เออคือเขาเขาตกใจมากที่แบบว่าเออโทรศัพท์เขาดังทั้งวันทั้งคืน
อืม อ๋อ
แล้วมี
จะมีคนเปิดวาร์ปแล้วเหรอพี่เพชร
ไม่มีวาร์ปไม่มีวาร์ปเขาเขา
แต่เพื่อนๆเห็น
เอาละแค่ไหลอย่างเดียว
เขาเขาไปปิดปิดทุกช่องทางของเขาหมดเลย
อ๋อเออเออ
อ่า
เออใช่ปิด ไอ จี ปิดทุกอย่างไปเลยแบบไม่
เหมือนช็อกตกใจ
ช็อกช็อกแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ว่าแบบมันเหมือนแบบอ่า
ตั้งรับไม่ทันเหรอคะ
เขาไม่เขาไม่ใช่คนสาธารณะเขาก็เหมือนแบบอ่าเขาเรียกอะไรครับ
ไม่เคยเจอแบบนี้
ความเป็นส่วนตัวเออแต่ดาราไม่มีความเป็นส่วนตัวแต่คนธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
แล้วเราได้
แล้วน้องเขานี่
เออ
ได้
เราไปเจอได้ไงพี่เพชร
เจอได้ยังไงเหรอครับ
ที่เราไปปิ๊งเลยอะฮะ
เออมันก็บังเอิญแบบวัยรุ่นทั่วไปแบบกิน
อ๋อ
เที่ยวเที่ยว
ข้าวกิน
เรียกอ่ะ
อ่า
ข้าวกินข้าวแล้วเจออะไรแบบเนี้ย
ก็เลยไป
ได้
ใช่
จีบ
เลย
ก็ก็เลยเข้าไปคุยคุยแบบไปคุยกับโต๊ะข้างๆก่อน
อ๋ออ่าค่อยๆค่อย
บัง บังเอิญไปเจอรุ่นพี่ในวงการอยู่โต๊ะข้างๆแต่ว่าโต๊ะเขาก็ถัดไปอีก
ๆอ่า ฮะ
อ่าเราก็ไปคุยกับรุ่นพี่ในวงการ
แต่เป้าหมายเราคือโต๊ะเขา
มันก็ไม่เชิงเป้าหมายเราก็รู้สึกเออเฮ้ยคนนี้น่ารักดี
เออ เออเออ
เออเราก็ไปคุยกับรุ่นพี่ในวงการนั่นแหละเออยืนอยู่ข้างถนนน่ะก็ยืนคุยในร้านอาหารคุยคุยคุยจนสุดท้ายเนี่ยเขามีคนเขาขอถ่ายรูปใช่ไหมปุ้งปังปุ้งปังเราก็เลยหันไปแซว
ฮะ เออ อืม
โต๊ะทุกโต๊ะแถวนั้นน่ะ
อ่าใช่
อ่า
เพื่อเพื่อให้เราได้แบบ
เป้าหมายเนียนเนียน
ให้ชิงไปโดนเขา
เออให้ชิ่งชิ่งชิ่งไปโดนน้องเขานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออ แล้วมีมีพ่อสื่อไหมฮะตอนที่ตอนเรา
ไม่ไม่มีพ่อสื่อสื่อเองเลย
รอแล้วเขาหาเองเหรอ
ผมสื่อเอง
เดินไปขอเบอร์เลยอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ไม่ได้ขอเบอร์นะขอขอขอไอจี
ไอจี อ่ายังอยู่ขอไอจี
ขอไอจีขอไอจีใช่
เขากลัวไหมพี่ตอนแรก
ชื่ออะไรนะคะพี่เพชร
อ่ะชื่อชื่ออะไรคืออะไร
อ่ะอะไรนะ
ชื่ออะไรนะคะ
เฮ้ย ชื่อเชออะไรกันเรา
นี่อันนี้คบนานหรือยังคะ
เออ ไม่ยังไม่ได้คบกันเลยครับผม
ศึกษา
เออ
ศึกษานานหรือยัง
ดูใจ
ประมาณสามเดือน
เอ
อ๋อ
เขาตอนที่ไปแบบทำการศึกษาเขาเขาตกใจหรือว่ายังไงบ้างไหมคะทำการ
อ อืม
ทำการศึกษาเหมือนน้องเขาเป็นกบหรือเป็นอะไรสักอย่างรอการทดลอง
ศึกษา ใช่เราการทดลองค่ะพี่
เออ
ก็หมายถึงน้องเขาเป็นยังไงเหรอ
น้องเขา
อืม
ไม่เขาตกใจไหมหรือเขากลัวเออ
ตกใจไหมที่แบบพี่เพชรจ้าไปจีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเขาเขาตกใจเพราะตอนนั้นน่ะคือผมอ่ะนั่งอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วย
อ๋อ
แต่แต่ไม่ใช่ผู้หญิงของผม
อ่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เป็นแบบเพื่อนผมมากับแฟน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เป็นเป็นเพื่อนของแฟนเขา
ค่ะ
อ่าแล้วเหมือนกับว่าน้องคนเนี้ยเขาเห็นเขาเห็นเรามากับผู้หญิง
อืม เออเขาเข้าใจผิด
เขาก็มีเขาก็มีความเผือกนิดนึงว่าอุ้ย
เป็นแฟนใหม่หรือเปล่า
ดีเจเพชรจ้ากับแฟนใหม่เหมือนเขาก็เลยดูแบบสนใจว่าแบบเฮ้ยใครอ่ะเขามากับใคร
เออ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  เออ อ๋อ
อยากเข้าวงการหรืองานเข้าวงการเผือก
อะไรอย่างเงี้ยคือน้องเขาแบบอยากรู้ว่าเรามากับใคร
อ่า
เออ
นะ
แต่ก็คือพอเราเห็นแว็บแรกคือเขาก็สเปคเราไม่หมวย
ปิ๊งเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่หมวย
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 แล้วชื่ออะไรล่ะพี่เพชร
ไม่บอกออกออกออกจะเหมือนจะอินเตอร์นิดๆเออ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 
สายฝอเหรอสายฝอเหรอคนนี้ อ๋ออักษรย่อได้ไหม
ไม่ได้
เอออยู่วงการไหนอยู่วงการไหนพี่
สักตัวหนึ่งเอ้า
ไม่มีเลยยังยังยังเรียนอยู่เลย
โอ้
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
มหาลัย
ยังเรียนอยู่เลย
เรียนนี่คือมัธยมด้วยนะ
เฮ้ยได้อย่างนั้นก็ดีเฮ้ยตำรวจจับ
เด็กไปเหรอ มหาลัยมหาลัย
มหาลัยมหาลัย
อ๋อห่างกันกี่ปีคะพี่เพชรคะ
มา
ห่างกันกี่ปีคะ
โอ้พระเจ้าช่วย
ถึงยี่สิบไหม
ประมาณใช่ประมาณยี่สิบกว่า
โอ
อ๋อ
้
ใช่ใช่
แล้วน้องเขาเคยถามน้องเขาไหมว่าน้องเขา
สเปค
ตอนนี้มันคุยมาสามเดือนแล้วเขาน่าจะต้องมีความถูกอกถูกใจอะไรแล้วบ้างแหละ
ครับก็พอน่าจะพอมีบ้างอะนะ
อ่าปิ๊งอะไรเรา
เออเออ
อ่า
เออเออเออ
เออ
น้องๆบอกไหมคะว่าเอ้ยชอบอะไรพี่เพชรจ้า
ไม่เลยผมแค่ถามว่าเฮ้ยเออพี่แก่แล้ว
เออ
เออเฮ้ยน้องก็บอกเฮ้ยไม่แก่อ่าอันนี้เราคุยกันต่อได้ละ
เออ อ่าอ่าอ่า
อ่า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 ใช่
อ่า
แล้วต้องปรับจูนกันเยอะไหมคะพออายุห่างกันเยอะๆแบบเนี้ย
จูนเยอะจูนเยอะ
เออ
จูนเยอะมาก
เออ
มากแบบมากถึงมากที่สุด
อะไรที่มันไม่ค่อยเข้ากันพี่เพชร
ความเป็นเด็กนะ
อะไรที่เราไม่เข้าใจวัยรุ่นดีกว่า
อ๋อ
อ่าอ่าเช่นเช่นเช่นสมมติว่าแบบอันนี้แบบเป็นเป็นเกร็ดความรู้สำหรับคนแก่แบบรุ่นเดียวกับผมแล้วกัน
เออเออเออ
อ่าอย่างพี่แพทเด็ก
อ่า อ่า
อ่าอ่า
พี่แพท
อ่าอ่า
เผื่อลุงลุงคนไหนอยากติดเด็ก
เด็ก
เออใช่ก็คือแบบ แบบว่าเราเราเราแชทกับเขาใช่ไหม
เออ
อ่าเขาก็เรียก เรียกแทนตัวเองว่าเขา
เออ
อ่าแล้วแล้วก็เรียกแทนพี่ว่าเป็นพี่
ฮะ
อ่าแต่รุ่นเราเนี่ย
เออ
เขาเนี่ยมันก็คือเขาตัวเอง
อ่า
อ่า
อุ้ยน้องเขาต้องชอบเราแน่เลย
อ๋อ
แต่จริงๆเด็กวัยรุ่นเนี่ยคือเขาจะใช้เขากับเพื่อน
ฮะ
อืม
เขากับเธอ
เออ
เออแต่เราไม่เข้าใจ
เออ
เราไปอ่านว่าเขาแทนตัวเองว่าเขางั้นฉันต้องพิมพ์กลับไปว่าตัวเองเหรอ
อ๋อ
อ่านึกออกไหมเพื่อจะเป็นเขาตัวเองเขาตัวเองคือกูเข้าใจผิดอยู่คนเดียวมา
เออเออเออ เออ
มาตลอด
อันนี้อันนี้ อันนี้ไปรู้ความจริงตอนไหนพี่เพชร
ก็ถามเขาไง
เออ
ว่าว่าเฮ้ย แบบเรียกเขาตัวเองกันแบบเนี้ย
เออเออ
มัน
มันคือยังไง
มี
มันมันมันคือยังไงเออแล้วเขาก็บอกว่า
มีใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าวพี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
<laughs> ช็อตเลย
คือ คือวัยรุ่นเขาก็เรียกเพื่อนว่าเขาเธอกันหมด
เออเขาเธอเออ
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องต้องเรียนรู้ชีวิตวัยรุ่นเยอะเลยใช่ไหมคะ
อืม
ครับใช่ครับ
เอาอย่างนี้เราต้องกลับมาเหมือนแบบใช้ชีวิตวัยรุ่นอีกครั้งไหมพี่เพชรอย่างเช่นการ
เป็นวัยรุ่นเออ
hang out หรืออะไรอย่างเงี้ย
ยี่สิบอีกครั้งอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ใช่ต้อง hang out ไปในร้านที่แบบเออออกมาหูดับหูดับไปสองวัน
เออ
เออ
หูดับไปสองวันเลยก็
ร้านยืนไม่มีเก้าอี้นั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ละ ด้วยความที่เราอ่า อายุเยอะอะนะเราก็ยังพร้อมรู้จักเด็กเสิร์ฟหรือหรือเจ้าของร้านบ้านที่แบบขอเก้าอี้ให้นั่งหน่อย
เออเออ อ๋อ
<laughs> ก็ก็โทรไปขอเก้าอี้ขออะไรนั่งได้อะไรเงี้ยเพราะยืนไม่ไหวหรอก
เออเออ เออเออ
หูก็จะระเบิดเหมือนกัน
เต้นกับเขาไม่ไหวแล้วเนาะ
อืมใช่
นั่งเฝ้าเอา
เออเฮ้ยผมก็ยืนเต้นได้
อ่า
ยืนยืนยืน
เออเออ
เออแต่ยืนนานไม่ได้เจ็บ
เออ
จริงๆเรามองเรา
หลัง
ได้เข้าแก๊งเพื่อนๆเขาไหมคะ
เรามอง
เข้าก็เข้านะ
อืม
เออ
อืม
feedback เป็นไงบ้างคะ
เพื่อนเพื่อนเขาว่าไงเพื่อนเพื่อนเขามีแซวไหมพี่เพชร
เออ
ไม่แซวแต่ก็จะมีสองฝั่ง
อืม อืม
ฝั่งเห็นด้วยกับฝั่งไม่เห็นด้วย
อ๋อเออเออเออแล้วเราแล้วเราชนะใจ
อืมอืมใช่
เราเออ
คนฝั่งไม่เห็นด้วยยังไงพี่เพชร เขาหาไหมหรือยังไง
ผม ก็พยายามเข้าหาอยู่นะเออใช่
อืม ทำไมเขาถึงไม่เห็นด้วย
ก็โอ้โหเออ ก็พวก
โห เนี่ย
ก็พวกคุณน่ะชอบทำให้ผมเป็นแบบคาสโนวาอยู่เรื่อย
เออลุกลุกลุก
ขายยากมากเลย
เออ
จะไปเล่ขายตัวเองยากลำบากเหลือเกินคาสโนวามันคาดหัวอยู่
เออ เออแล้วเขาแล้วเขาไม่เขาคือแสดงว่าเป็นเรื่องนี้เลยเรื่องความเจ้าชู้เพื่อนเขากลัวว่าเพื่อนเขาจะเสียใจ
กลัวกลัวว่าแบบเอ้ยแกมัน อันตรายปะวะ
เออเออเสือผู้หญิงหรือเปล่าอย่างนี้
เออ เออใช่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราทำให้เขา
ไม่ใช่ไม่จริง
แล้วเรา
เออ
เราทำให้เขาไว้ใจเราได้ยังไงอะ
ก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเราก็เราก็เป็นตัวของตัวเองอืม
แสดงความจริงใจ
เออ
ใช่
ไป
ไม่หรอกเราก็โฆษณาไว้ตลอดแหละแบบเฮ้ยพี่แต่งงานอยู่นิวเคลียร์สิบสามปีพี่ไม่เคยมีคนอื่นเลยนะ
อืม เออ
อย่างน้อย portfolio พอร์ตงานผมนี่เนียบ
อ่า
อ่า
ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงคนอื่นเลยนะสิบสาม
เออ
สิบสี่ปีเนี่ย
เออ
อ่านิวเคลียร์เขาก็
แล้วเออ
อืม
รับประกันมาด้วยเนาะ
แล้วต้องให้นิวเคลียร์ไปช่วยการันตีไหม
เออ
เออ
อืม อันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่
นิวแสดงว่านิวยัง
อันนี้ผ่าน
แต่นิวเคลียร์เขา
ไม่ได้เจอ
อันนี้ผ่าน
เคยบอก
เจอยัง
นิวเคลียร์แล้ว
เออ
เจอแล้วเจอ
ใช่ไหม
อ่า
แล้ว
เพราะเขาเคยบอกว่าเนอะว่าต้องผ่านเขาก่อน
เจอแล้วเออเห็นบอกแล้วผ่านด่านอรหันต์นิวเคลียร์อะไรเนี่ย
เออ
นิวเคลียร์ก็ขำ
เออเออ
เออเออใช่
แล้ว เออ
นิวเคลียร์เขาให้ผ่านเนาะ
ไม่หรอกเขาไม่ยุ่งเขาไม่ยุ่งแต่เขาเจอแล้วเขาเจอกันแล้ว
เออ เออ
อืม
เขาเก่งไหมน้องเขาเก่งไหมอะเออ
มีแซวมีแซวว่าไงไหมคะ
ไม่แซว
อืม
ไม่แซวแค่สะดุ้งตอนรู้อายุเฉย
อืม <laughs> ว่าพี่
พี่
เด็กนะอย่างเงี้ย
ๆเออใช่
เอออ่ะเออลูกอะฮะ
อ๋อ
อะไรนะครับ
ได้เจอลูกยัง
ลูกลูก ต้องพาเจอออ
ไทก้าเหรอครับเออไทก้าโอเค
เออ
อ๋อแสดงว่า
งอมแงมเลยงอมแงม
ติดเหรอ
แสดงว่า
ได้งอมแงมเลย
แสดงว่าเข้ากันได้ใช่ไหม
อ๋อแสดงว่าเขาก็รักเด็กเขาชอบเด็ก
น่าจะใช่น่าจะคุยภาษาเดียวกัน
อ่า
อ๋อ วัยใกล้เคียง
<laughs> วัยใกล้เคียง วัยมันใกล้เคียงกัน
เหมือนมีพี่สาวอีกคน
เออใช่วัยมันใกล้เคียงกัน
อันนี้เรามอง
เออ
เขาชอบคนสวยด้วยสิลูกชาย
ไกลเรามองไกลถึงแค่ไหนอะคะความความรักครั้งเนี้ย
อืมอืมอืม
ก็ โอ้ยอย่าเพิ่งสิบอกว่าเพิ่งคุยกันเฉยๆ
อ่า
เออ
เออใช่
แต่แต่มองอนาคตไหมพี่เพชรหรือว่าไม่ได้คิดตรงนั้นแล้ว
ทำทำวันนี้ให้ดีที่สุดไม่งั้น
อ่าวันต่อวันเนาะ
ไม่เออไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ
แต่ว่าคือตอนนี้ก็คือคุยคนเดียวใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ ครับใช่ครับคุยคนเดียวครับ
เออ
ใช่ครับ
น้องอืม
พี่แล้วอย่างนี้จะพอมีโอกาสได้เห็นแบบ
อืม
เพราะว่าแค่ครึ่งหนึ่งเราก็ร้องไห้
เออ
อ่า
แล้วนะ
เต็มเต็ม
เออจริง
เต็ม
จะได้เห็นเต็มๆตอนไหนอะตอนขยับสถานะหรือยังไงพี่เพชร
แค่ครึ่งแค่ครึ่งตัวก็ร้องไห้แล้วเนาะ
อ่าใช่ก็มันต้องอยู่ที่ เออโหหลายอย่างเนาะ
เออเออ
เออไม่งั้นเขาจะโดนจับตาไง
อ๋อแล้วบ้านน้องเขารู้ยัง
อืม ผมเคยลงไปซื้อกล้วยทอดที่มหาลัยเขาอะ
เออ
หลังจากมีมีข่าว
เออ
คนแม่งนินทาแบบ
คนมองคนมองเออเออเออ
แบบเดียวเฮ้ยเพชรจ้ามาเพชรจ้ามาอะไรอย่างเงี้ยความปุ๊บปั๊บเออผมยังรู้สึกแบบเฮ้ย แถวนี้มัน
เออ
ข่าวมันกระพือแรงไว้แถวนี้
เออเออเออมหาลัยแถวไหนฮะ
ใช่ เออไม่บอก
ก็เราขับรถไปไงคนมองอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ผมรถตู้เลยไม่ขับเลย
อ๋อเหรอ
อืม
แค่ลงไปคนก็ตกใจแล้ว
ใช่เห็นกล้วยแขกแล้วอดใจไม่ไหวเออลงไปหน้ามหาลัยซะหน่อย
<laughs> พี่เพชรกลัวไหมด้วยความวัยมันต่างกัน
ตอนตอน
ไม่กลัวนะ
อืม
ใจสู้
โอ้
อ๋อ
อืมใจสู้รักเด็กเป็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
โอ้โห
เรามีประสบการณ์กับการคบเด็กมาตลอดชีวิต
เอานิวเคลียร์เอานิวเคลียร์ก็ยุ
อ่า
ใช่ตอนตอนน้องนิวก็ห่างกันเยอะ
ก็ห่างกัน อืมอืมอืม
ใช่พัฒนามาเรื่อย
แต่นี่คือ advance คืออ่อนกว่านิวเคลียร์อีก
ๆใช่ใช่
เออ
ใช่
โห
ตอนตอนที่น้องเขาร้องไห้ที่เห็นข่าวอะค่ะเราปลอบเขายังไงหรือเราคุยกับเขายังไงให้เขาเข้าใจ
อืม
เราก็ถามเฮ้ยร้องไห้ทำไมหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็แบบเหมือนกับคนรู้จักเขาอ่ะ
อืม
เพื่อนเขาทั้งหมดเนี่ยก็มองในรูปก็เห็นแล้วว่าเขาเป็นใครไง
ฮะ อ่าพอรู้จักกัน
ใช่ก็แบบเฮ้ยคิดดีแล้วเหรอนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยหรือแบบบางคอมเมนต์ก็เอาไปเปรียบเทียบ
เออ
กับคนนู้นคนนี้
อ๋อ
อ๋อ
เออแต่ผมว่าให้กำลังใจนะ
เออ
เฮ้ยพาดหัวข่าวเขาบอกเธอสวยอยู่นะ
อ่า
เอ อไม่ได้แบบข่าวเธอถือว่าดีนะ
เออเออเออ
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่
ปกติคือชอบกินกล้วยทอดเหรอะฮะพี่เพชร
ใช่ผม
กลับมากล้วยทอดเลยนะ
ชอบกินกล้วยแขกมาก
อ๋อกล้วยแขกแถวมหาลัยอะไรอร่อยอะฮะ
กลับมากล้วยทอด ไง
ไม่บอก ไม่บอก
เปิดตัวเนาะถ้าเป็นแฟนแล้วเปิดตัวเนาะพี่เพชรเนาะ
ถ้าเกิดฝั่งนั้นเขารับสภาพกับการโดน ถ่ายรูปหรือเป็นเป้าสายตามนุษย์ได้ก็ก็ได้
เออ เออก็พอเปิดตัว
ก็คือตอนนี้คือรอฝั่งเขาพร้อม
เฮ้ยเราเรายังไม่เป็นแฟนกัน
อ่ะเออ
เออ puppy love อยู่เนาะพี่เพชรเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
puppy love มาก
โอเค
ย้อนกลับไปเหมือนเรียนมหาลัย
สิบสี่อีกครั้งเหรอฮะ
สี่แถวแถวไหนนะ
เด็กรู้รู้
ป้น
แถวไหนนะ
รู้สึกว่าเด็กลงกี่ปีคะ
ป้นเปี้ยนแถวมหาลัยแบบทุกอาทิตย์เลยช่วงนี้
ก็คือถ้าสมมุติว่าชาวเน็ต
เออาไปมหาลัย
ถ้าชาวเน็ตคือ
<laughs> คิดว่าไปไปสอนหนังสือ
ชาวเน็ตเจอนี่คือถ้าคือชาวเน็ตเจอพี่เพชรมหาลัยไหนก็คือน้องก็อยู่มหาลัยนั้น
แถวนั้นแหละ
แต่อย่าเจอผมหลายมหาลัย <laughs> ครับผม
เป็นเรื่อง
โอเค
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่เพชร